กลายเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับสำหรับไรเดอร์ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งขับขี่บนฟุตบาทและล่าสุดครับโรบินฮู้ดออกมาบอกว่าจะฟ้องร้องคนที่เอาชื่อโรบินฮู้ดเนี่ยไปขับมอเตอร์ไซค์ส่งของเป็นไรเดอร์เนี่ยแล้วเอาไปให้คนอื่นใช้เพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันทำให้สังคมมองว่าทำไมไรเดอร์พวกนี้หัวร้อนจังเลยแบบนี้เนี่ยแบรนด์เขาเสียหายเขาจะฟ้องคนขับไรเดอร์ที่ไปต่อยกับคนที่ยืนบนฟุตบาทด้วยครับรายละเอียดเป็นยังไงแล้วแง่มุมทางกฎหมายมันฟ้องได้จริงไหมผมว่าเทปนี้นะครับคนที่ทำ เอส เอ็ม อี หรือคนที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์ควรรู้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับมาพูดคุยกันหน่อยครับเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจกรณีของแฟรนไชส์จะใช้คำว่าแฟรนไชส์ดีไหมแอปพลิเคชันเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่ที่ว่านี่คือใหญ่ขนาดไหนใหญ่มากเลยครับเพราะว่าคนทุกคนใช้ผมก็ใช้ช่วงหนึ่งช่วงโควิดเนี่ยเขาให้เปิดให้ส่งอาหารฟรีด้วยนะโดยทาง เอส ซี บี ก็คือไทยพาณิชย์เนี่ยจะเป็นที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจ่ายตังค์ให้นะแต่ว่ามันก็ของฟรีมันก็มีโปรโมชั่นเป็นครั้งๆคราวๆไม่ได้มีถาวรไม่ได้มีตลอดนะครับแต่สุดท้ายครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือทำไมคนในสังคมก็ถึงมองนะผมนี่ก็แปลกใจนะคนในสังคมเขามองว่าการขับขี่บนฟุตบาทเป็นเรื่องปกติด้วยความที่ว่าเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในสังคมที่ผิดปกติก็ได้ส่วนหนึ่งนะฮะผมเห็นมาหลายครั้งแล้วการขับขี่บนฟุตบาทเนี่ยคนย่ามใจเพราะคิดว่าขับไปเถอะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรยังไงตำรวจก็คงไม่จับแต่หารู้ไหมว่าพอทำคันแรกคันที่สอง สาม สี่จนกระทั่งกลายเป็นวัฒนธรรมวันนี้เราอาจจะมีกฎหมายที่บอกว่าตามพรบจราจรทางบกนะห้ามขับขี่รถบนฟุตบาทรถจักรยานยนต์บนฟุตบาทฝ่าฝืนปรับไม่เกินห้าร้อยบาทปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทพรบรักษาความสะอาดและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองห้ามขับขี่รถจักรยานยนต์บนฟุตบาทในกทมฝ่าฝืนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาททั้งๆที่กฎหมายก็แรงขนาดนี้แต่ทำไมถึงยังมีคนที่ฝ่าฝืนอยู่เรื่อยๆก่อนจะไปเข้าเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ D-Nite เป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติมีส่วนประกอบของ แอล ทีอะนีน ออกฤทธิ์คล้ายกัญชงแต่ไม่ใช่สารเสพติดช่วยในการพักผ่อนนอนหลับสำหรับใครที่นอนยากหรือมีปัญหาเรื่องความเครียดช่วยให้ตัวเองเครียดได้น้อยลงนะครับแต่ไม่ใช่สารเสพติดหรือเป็นยานะครับสามารถสั่งซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ชั้นนำทั่วไปหรือสั่งผ่านทาง ไลน์ แอดพิมพ์ แอด ดี ไนท์ ถ้าบอกว่ามาจากของทนายคู่ใจจะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษด้วยน่าสนใจครับผมว่าส่วนหนึ่งนะครับพี่รณรงค์มองว่าเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมเราอะวัฒนธรรมความเป็นไทยที่มีความมักง่ายความมักง่ายของคนที่บอกว่าอ้างเหตุผลเข้าข้างตัวเองอย่างเช่นว่ารีบไปทำงานไม่อยากไปยูเทิร์นไกลรถติดเห็นมันก็โล่งอยู่ก็เลยขับไปแล้วพอขับกันไปสักพักหนึ่งก็กลายเป็นว่าถนนที่อยู่ตรงที่เราใช้กันเนี่ยมันมีถนนที่เรามองไม่เห็นก็คือถนนบนฟุตบาทซึ่งมอเตอร์ไซค์ใช้กันแน่นอนครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้แอปพลิเคชันในการสั่งอาหารกันไม่ว่าจะเป็น Grab Food Panda Line Man โรบินฮู้ด หรือ Uber ก็ตามแต่นะครับที่เข้ามาส่งอาหารก็จะมีไรเดอร์ซึ่งเป็นคำเรียกของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขับขี่ไปบนท้องถนนก็คงปกติแต่ปรากฏว่ามีบางเจ้าทำรอบทำเวลา ก็ไม่รู้ว่าจะทำรอบทำเวลาไปแข่งกับใครทำไมนะ เพราะว่ามันมีระยะเวลาอยู่แล้วในการส่งก็แค่ไปส่งให้มันถึงที่หมายลูกค้าไม่เท ลูกค้าไม่ cancel ก็ได้เงินไปแล้วนะสำหรับ food ที่ Delivery ในแต่ละเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในกรณีที่คนขับรถบนท้องถนน แล้วไปขับบนฟุตบาทต่อมาขับไปแล้วมันมีคนยืนคนเดิน คนยืนคนเดินไม่หลบไม่ถอยชนเลยครับ ชนเสร็จปุ๊บลงไปต่อยเขาอะลงไปต่อยเขาผมไม่ชอบด่าใคร แต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นวัฒนธรรมคนไทยครับ เราไปบอกว่าใครดีใครชั่วมันคงยากเราบอกวัฒนธรรมคนไทยที่มันเป็นวัฒนธรรมเพราะว่าเราจะมาสนใจเรื่องบางเรื่องที่มันผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อมันเป็นข่าวมันเป็นประเด็นให้สนใจเนี่ยขี่กันมาเท่าไหร่แล้วล่ะถ้าไม่ต่อยกันถ้าไม่โหดกันเนี่ยก็คงไม่เป็นประเด็นไม่เป็นที่สนใจขนาดนี้ นอกจากนี้นะครับกรณีแบบนี้มีขึ้นบ่อยสมัยก่อนเราเคยได้ยินว่าเวลาขับวินมอเตอร์ไซค์เราอาจจะเอาคนอื่นมาสวมเสื้อวินแล้วก็เช่าเขาเรียกว่าเช่าเสื้อวินเช่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรับส่งผู้โดยสารในซอยนั้นๆได้โดยที่ไม่ต้องถูกไม้หน้าสามอ่ะเราต้องเอาความจริงมาคุยกันว่าธุรกิจวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจมาเฟียนะแต่ตอนหลังเขาพยายามปราบอยู่แต่คงไม่หมดไปหรอกนะครับทีนี้วันหนึ่งเนี่ยมันปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำมาหากินมาเป็นขับขี่ Grab ขับขี่ Uber ขับขี่ Food เพื่อส่งอาหารแล้วก็มีการสมัครสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องอย่างแรกเลยทุกค่ายมันต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรมมันต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรมและถ้าเกิดคุณเคยทำเหี้ยมาก่อนเนี่ยเขาไม่รับคุณไปเป็นพนักงานส่งของเขาแน่นอนมันก็เลยเกิดกรณีของการยืมยืมมือถือ ไปวิ่ง Grab วิ่ง Food วิ่ง LINE MAN แทนคนอื่นแล้วก็เก็บเงินไปเองซึ่งมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้เหมือนกันแต่ในครั้งนี้พอมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วมันมีความเสียหายเกิดขึ้นต่อมาเนี่ยทางโรบินฮู้ดเนี่ยเขาเห็นแล้วภาพลักษณ์เขาเสียมันมองว่าพนักงานที่ขับอย่าใช้คำว่าพนักงานเลยแม่งเมืองไทยแม่งก็กฎหมายแรงงานแม่งก็ไม่เคยคุ้มครองพวกไรเดอร์เลยแต่พอเวลาเกิดเรื่องนี้แม่งจะฟ้องเอาอย่างเดียวคือทางโรบินฮู้ดเนี่ยเขาก็เลยจะฟ้องคนที่อนุญาตให้ไรเดอร์ซึ่งไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับโรบินฮู้ดเนี่ยเอาไปขับขี่แล้วก็ไปใช้แล้วก็ไปต่อยกับคนอื่นบนฟุตบาทเขาบอกเขาจะฟ้องถามว่าเขาจะฟ้องได้ไหมคุณผู้ชมครับกฎหมายเองนะแม้วันนี้ผมจัดรายการในวิทยุก็มีการวิเคราะห์เรื่องนี้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะของอสมทแต่ว่าวันนี้เอามาลงกันอีกทีในช่องของทนายคู่ใจส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับกรณีที่มันมีการเฉี่ยวชนกันบนฟุตบาทแบบนี้แล้วเฉี่ยวเสร็จปุ๊บก็ไปต่อยเขาไปทำร้ายร่างกายเขาบริษัทแม่เขาจะฟ้องเจ้าของ member ชื่อที่เขาเอามาใช้ในการเป็นไรเดอร์เนี่ยถามว่าฟ้องได้ไหมต้องไปดูครับว่า contract ของเขาอะสัญญาระหว่างตัวไรเดอร์กับสัญญาระหว่างตัวโรบินฮู้ดเนี่ยมีข้อตกลงเรื่องการสร้างความเสียหายกับแบรนด์เรื่องการเอาคนอื่นมาวิ่งงานแทนหรือไม่ถ้ามันมีและมันเป็นการผิดสัญญาและมันทำให้ทางโรบินฮู้ดเขาเสียหายเขาสามารถฟ้องร้องได้ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเลขความเสียหายเนี่ยถ้าเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเสียหายเป็นหลักล้านหรือหลักสิบล้านไรเดอร์คนนั้นก็ต้องจ่ายถูกต้องครับผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับสัญญามันเขียนว่าห้ามเอาคนอื่นมาวิ่งห้ามทำให้ภาพลักษณ์ของโรบินฮู้ดเสียหายและปรากฏคุณทำทั้งสองอย่างมันผิดสัญญาและมันเป็นการละเมิดต่อบริษัทแม่ซึ่งคุณใช้เครื่องหมายการค้าของเขาอยู่คุณใช้เครื่องหมายการค้าของโรบินฮู้ดอยู่ทุกครั้งที่คุณวิ่งไปนู่นไปนี่เขาย่อมสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคุณได้และคุณยังแอบอ้างเอาเอาไรเดอร์เอาชื่อไรเดอร์คนอื่นเนี่ยไปใช้ซึ่งแน่นอนครับว่า มันอาจจะไม่ไอตัวคนที่เอาไปใช้ปลายทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำ contract อะไรกับตัวโรบินฮูดโดยตรง แต่คนที่ทำสัญญาและมีผลผูกพันเนี่ยคือตัวผู้ที่มีชื่อไรเดอร์ที่มีชื่อกับตัวบริษัท สองคนนี้ต้องรับผิดชอบ แต่คนที่ไปต่อยไม่ต้องรับผิดชอบกับตัวโรบินฮูดเพราะว่าเขายืมเพื่อนมาใช้เขาก็รับผิดชอบเฉพาะส่วนที่เขาทำร้ายร่างกายเท่านั้นเอง แต่ส่วนหนึ่งนะครับเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจและมีมุมมองหลาย ๆ มิติมากๆนะอย่างหนึ่งก็คือเราเองอาจจะต้องมีมาตรการหรือออกกฎหมายขึ้นมาเพื่อคุ้มครองด้านกฎหมายแรงงานกับไรเดอร์อย่างเช่นห้ามคุณขับรถเกินวันละแปดชั่วโมงเป็นต้นใครขับเกินแปดชั่วโมงตัดใครขับแปดชั่วโมงแล้วไปขับเจ้าอื่นตัดเราต้องมีกฎหมายแรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพของไรเดอร์ด้วยจะไปมองเพื่อกดขี่ไรเดอร์อย่างเดียวผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เองก็เป็นคนที่ทำงานอย่างสุจริตแล้วก็ทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจแต่วันหนึ่งเมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายแรงงานในการคุ้มครองการเลิกจ้างไรเดอร์หรือว่าการบอกว่าไรเดอร์ทำผิดเงื่อนไขแล้วขอยกเลิกเลยเนี่ยควรต้องมีกฎหมายเข้าไปดูแลด้วยครับอย่าลืมนะครับบางคนทำเป็นอาชีพหลักและถ้าวันหนึ่งอาชีพหลักของเขาถูกแบนจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เป็นลูกจ้างประจำนายจ้างจะไล่ออกเนี่ยยังยากเลยอันเนี้ยแค่ไปส่งอาหารช้าแล้วจะไล่ออกหรือเอาคนอื่นมาขับแทนแล้วถูกไล่ออกมันก็มีอีกแง่มุมหนึ่งที่ต้องคิดที่ต้องคิดและต้องมีกฎหมายเข้ามาดูแลเราคงไม่อาจบอกได้ครับว่าใครผิดใครถูกแต่เราแค่บอกว่าไรเดอร์มันควรมีสวัสดิการที่มากกว่านี้เท่านั้นเองครับแต่แน่นอนครับจำผมเอาไว้เลยนะครับการที่เราขับรถบนฟุตบาทขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทแล้วไปทำร้ายร่างกายคนอื่นกรณีแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดพรบจราจรทางบกหลายมาตราเลยขับรถโดยประมาทขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นซึ่งโทษสูงสุดก็คือสามเดือนจำคุกสามเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนอกจากนี้ยังมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายด้วยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้าซึ่งต้องขึ้นศาลแขวงแน่นอนและในกรณีดังกล่าวเนี่ยหลายๆครั้งครับที่ผมเห็นว่าศาลท่านไม่ได้เมตตาไม่รอลงอาญาให้ก็มีนะครับอย่างกรณีหนุ่มไรเดอร์หัวร้อนล่าสุดเนี่ยแหมสักซะเป็นเต่าเลยดูแล้วก็รู้ว่าไม่ธรรมดาเอาแล้วนะครับอยู่เมืองไทยก็ต้องทำใจครับใช้รถใช้ถนนเดินบนฟุตบาทกูยังต้องมาหลบหลบรถมอเตอร์ไซค์อีกเหรอเนี่ยขออย่างเดียววิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ครับเดี๋ยวจะหาว่าพี่รณรงค์เนี่ยติอย่างเดียวไม่ไม่เสนอทางออกวิธีแก้นะครับตำรวจจราจรก็บังคับใช้กฎหมายหน่อยเทศกิจบังคับใช้กฎหมายหน่อยคนจะได้กลัวโดนปรับครั้งละ ห้าพัน โดนปรับครั้งละ ห้าพัน วิ่งทั้งวันได้ สองพัน หักกบลบหนี้แล้วก็ยังขาดทุนอีก สามพัน ต่อไปถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ได้แล้วทุกคนกลัวไม่มีใครหรอกครับที่อยากวิ่งบนฟุตบาทสำหรับวันนี้นะครับใครชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้ครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ